ศูนย์ใหญ่เรียกใจหมา ศูนย์ใหญ่เรียกใจหมา เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงวห้าภารกิจลับวหนึ่งสถานีอนามัยตีห้าครึ่งวันศุกร์สิบสามเปลี่ยน
ใจหมารับทราบ เปลี่ยน
ขี่มาหาแฟน แล้วขี่มาเดินห้อนหมูหายอย่างนี้ ป้ามีบุหรี่ใบจากขายเหรอครับ
ป้าแกจื่อลี แกเป็นม่าย
บ่มีเจ้า ลองไปพ้อกาดเมื่อเจ๊าวันพูกเน้อ
ก็ลีนี่นะ ใจกล้า
ก็ตอนนั้นน่ะ ยายสาแกสูบบุหรี่อยู่ จู่จู่ตัวแกก็ลอยขึ้น
ป้ารู้จักยายสาด้วยครับ
คนละคนก้า
และนี่ปี่เขาเจื้อแต้กะ ว่ายายน้องเป็นจะอั้นน่ะ ยายน้องเกยเล่าฮึฟังนะ ว่าหมู่ที่มันเลี้ยงผีกะเนี่ย ผีมันจะเลียหน้า เยียะฮึเมื่อคืนผ่อแล้วงาม
<laughs> แล้วก็เจื้อมันกะ
ยาย